สวัสดีครับพี่น้อง ขอต้อนรับสู่หลักสูตรการประยุกต์ใช้ เอ ไอ เพื่อช่วยสร้างความสำเร็จให้ชีวิตอย่างครบทุกมิติ และประยุกต์ใช้ในการช่วยเหลือสังคม ช่วยแก้ปัญหาสังคม ทำให้สังคมเราดีขึ้นน่าอยู่ขึ้น รวมถึงพี่น้องคริสเตียนก็สามารถประยุกต์ใช้ เอ ไอ ในการช่วยรับใช้พระเจ้าด้วยนะครับ ก่อนอื่นขอแนะนำตัวสักเล็กน้อย ผมชื่อดุสิตนะครับ ชื่อเล่นชื่อบิ๊กครับ เป็นคริสเตียนเชื่อในพระเจ้า เคยเป็นวิศวกร สิบ กว่าปี และปัจจุบันทำธุรกิจส่วนตัวเกือบ ยี่สิบ ปีแล้ว ทั้งธุรกิจท่องเที่ยวในประเทศและต่างประเทศ และขายสินค้าออนไลน์ในแพลตฟอร์มต่างๆ เพราะมีใจรักด้านนี้ครับ และในปีคศสองพันยี่สิบสี่ นี้ผมก็ได้ก่อตั้งกิจการเพื่อสังคมขึ้น ชื่อ Thai Locally โดยระดมพี่น้องคริสเตียนผู้เชื่อในพระเจ้าจากทั่วประเทศเข้าร่วมเป็นอาสาสมัคร ตอนนี้ก็มีจำนวนประมาณร้อยกว่าคนแล้วนะครับ ในแทบทุกจังหวัดทั่วประเทศ และก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ กิจการเพื่อสังคม Thai Locally ของเราก็มีเป้าหมายคือ เราต้องการจะอาสาเข้าไปช่วยเหลือผู้ประกอบการที่เป็นชุมชนท่องเที่ยว ผู้ประกอบการ โอท็อป รวมถึงผู้ประกอบการที่พิการใน เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดทั่วประเทศไทย ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น หายจากความยากจน โดยเราจะใช้เทคโนโลยี เอ ไอ ช่วยกันทำการตลาดและขายสินค้าออนไลน์ให้กับกลุ่มเปราะบาง และเกษตรกรรากหญ้าในชนบท ซึ่งก็จะเป็นการให้ความช่วยเหลือแบบให้เปล่า แบบฟรีๆทั้งหมดเลยนะครับ เนื่องจากเรามองเห็นปัญหาใหญ่ของสังคมในประเทศไทยเราก็คือปัญหาความยากจนในชนบท อาจจะมีสาเหตุจากอุทกภัยน้ำท่วมบ้าง หรือภัยแล้งบ้าง ฝนตกไม่ตกตามฤดูกาลบ้าง และสิ่งแวดล้อมที่เสื่อมโทรมไปทุกปีนะครับ ก็ล้วนมีผลให้เกษตรกรชาวไทยกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศเราในชนบท มีภาระหนี้สินมากมาย และมีรายได้ไม่พอค่าใช้จ่ายเลยนะครับ ปัญหาความยากจนนี้ก็ส่งผลให้เกิดปัญหาสังคมต่างๆ ตามมามากมาย ได้แก่ปัญหาอาชญากรรม ปัญหามิจฉาชีพ ค้ายาเสพติด โสเภณีเด็ก แรงงานย้ายถิ่นออกจากชุมชนในชนบท แล้วก็เหลือแต่ผู้อาวุโสวัยชรานะครับ ปัญหาเหล่านี้จะลดน้อยลงไป ถ้าเกษตรกรรากหญ้าในชนบทมีรายได้ที่ดีขึ้นมั่นคงขึ้น กิจการเพื่อสังคม Thai Locally จึงมีความมุ่งมั่นที่จะมีส่วนช่วยแก้ปัญหาสังคมดังกล่าว ช่วยให้คนพิการและชาวบ้านรากหญ้าหลุดพ้นจากความยากจนนะครับ เราจึงได้จัดทำหลักสูตรคอร์สออนไลน์ขึ้น เพื่อฝึกสอนให้อาสาสมัคร ซึ่งก็ได้สมัครเข้ามามีส่วนร่วมแก้ปัญหาสังคมนี้ ตอนนี้ก็ร้อยกว่าคนแล้ว และก็เพิ่มจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ จะได้ช่วยกันทำการตลาดและช่วยขายสินค้าแบบออนไลน์ โดยให้ความช่วยเหลือแบบให้เปล่าแก่กลุ่มคนพิการและเกษตรกรรากหญ้าทั่วไทยนะครับ ซึ่งในขณะเดียวกัน ผู้เข้าร่วมเป็นอาสาสมัครก็จะได้ upskill มีความรู้ทักษะเชี่ยวชาญในด้านการใช้งานเทคโนโลยี เอ ไอ เพิ่มขึ้นด้วย และกิจการเพื่อสังคมของเราก็ให้ความช่วยเหลือในการเพิ่มยอดขายให้แก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ด้วยนะครับ แต่สำหรับผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี นี้เราก็จะมีการคิดค่าบริการตามอัตราท้องตลาด ดังนั้นรายได้จากการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ก็จะนำมาแบ่งปันเป็นเบี้ยเลี้ยงค่าตอบแทนให้แก่ทีมอาสาสมัครด้วยนะครับ โดยมีสัดส่วนให้ความช่วยเหลือแบบให้เปล่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และคิดค่าบริการ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นผู้เข้าร่วมเป็นอาสาสมัครไม่เพียงจะได้รับความรู้ upskill ด้านเทคโนโลยี เอ ไอ แต่ยังมีโอกาสได้รับรายได้ค่าตอบแทนจากกิจการเพื่อสังคม Thai Locally นี้ด้วยนะครับ ถ้าคุณได้ชมคลิปนี้แล้วและมีความสนใจสมัครเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครของเรา ก็แอดไลน์มาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ ไอ ดี big big สี่เจ็ดเจ็ด big big สี่เจ็ดเจ็ด นะครับ สำหรับคอร์สออนไลน์ก็สอนการใช้ เอ ไอ แบ่งออกเป็น สอง หลักสูตร คือหลักสูตร A และหลักสูตร B นะครับ โดยหลักสูตร A ผมบิ๊กผู้ก่อตั้งกิจการเพื่อสังคม Thai Locally ก็จะเป็นผู้แบ่งปันความรู้และประสบการณ์ของผมด้วยตัวเองนะครับ เพราะว่าผมก็ใช้ เอ ไอ เป็นประจำอยู่แล้วทุกวัน โดยผมจะจัดทำเป็นคลิปวิดีโอ แบ่งซอยเป็นคลิปสั้นๆ คลิปละไม่เกิน สิบ นาที ซึ่งจะแนะนำวิธีประยุกต์ใช้เทคโนโลยี เอ ไอ นี้ในการช่วยสร้างความสำเร็จ ในทุกมิติให้แก่คุณ และคุณก็จะสามารถนำความรู้และทักษะที่ได้ไปช่วยเหลือสังคมต่อไปได้อีกด้วยนะครับ หรือถ้าคุณเป็นคริสเตียนก็จะได้ใช้ความรู้และทักษะนี้ในการช่วยรับใช้พระเจ้าได้ด้วยนะครับ ส่วนหลักสูตร B คุณแพรหนึ่งในทีมอาสาสมัครของเรา จบด้านการตลาดและปัจจุบันเธอทำงานเป็นโปรแกรมเมอร์บริษัทใหญ่แห่งหนึ่งในแคลิฟอร์เนีย สหรัฐอเมริกานะครับ ก็ได้อาสาที่จะสละเวลาจัดทำคลิปวิดีโอสอนการใช้ เอ ไอ เจาะลึกด้านการตลาดและขายออนไลน์ เพื่อคุณจะสามารถเพิ่มรายได้ลดค่าใช้จ่ายให้แก่ธุรกิจของคุณ และถ้าคุณเข้าร่วมเป็นอาสาสมัครกับกิจการเพื่อสังคม ก็จะได้ใช้ความรู้และทักษะด้าน เอ ไอ นี้มีส่วนให้ความช่วยเหลือกับกลุ่มผู้ประกอบการที่พิการและผู้ประกอบการ โอ ท็อป ไปด้วยนะครับ ทั้งสองหลักสูตรนี้ควรจะเรียนรู้ไปพร้อมๆกันอย่างต่อเนื่อง คุณสามารถเปิดดูคลิปวิดีโอได้อย่างอิสระด้วยตนเองตามเวลาที่คุณสะดวกนะครับ และถ้าคุณมีคำถามใดก็สามารถที่จะฝากคำถามไว้ในกลุ่มไลน์ถามตอบของคอร์สนี้ ถ้าคุณยังไม่ได้รับเชิญเอ่อเข้ากลุ่ม ก็สามารถแอดไลน์และทักมาแจ้งความประสงค์ขอเข้ากลุ่มได้นะครับที่ ไลน์ ไอ ดี big big สี่เจ็ดเจ็ด big big สี่เจ็ดเจ็ด พี่น้องที่รักครับเนื่องจากผมเป็นคริสเตียนผู้เชื่อในพระเจ้า ผมจึงอาจจะสอดแทรกหลักการดีๆจากคัมภีร์ไบเบิลเข้าไปด้วยในบางครั้งนะครับ เพราะว่าหลักการจากคัมภีร์ไบเบิลเป็นหลักการของพระเจ้าผู้สร้างมนุษย์ ดังนั้นผมจึงเห็นว่าจะมีประโยชน์มากถ้าได้เข้าใจถึงแผนการและพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นด้านครอบครัว ด้านอาชีพการงาน หรือด้านการรับใช้สังคมนะครับ เนื้อหาในแต่ละบทผมจะแนะนำคร่าวๆดังนี้นะครับ ในบทที่หนึ่งนิยามของคำว่าความสำเร็จคืออะไร นิยามในแบบบุคคลทั่วไป ความสำเร็จคืออะไร และนิยามในแบบคริสเตียนผู้เชื่อในพระเจ้า ความสำเร็จคืออะไรเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับ สาเหตุที่ผมเริ่มจากเรื่องนี้ก่อนก็เพราะเป็นเรื่องที่มนุษย์ทุกคนบนโลกก็ล้วนแสวงหากันใช่ไหมครับ คงไม่มีใครแสวงหาความล้มเหลวในชีวิตจริงไหมครับ ใครๆก็อยากจะประสบความสำเร็จบรรลุตามเป้าหมายหรือตามความฝันของตน ดังนั้นผมจึงขอเริ่มสตาร์ทจากเรื่องนี้ก่อน และจะค่อยๆโยงเข้ามาถึงการประยุกต์ใช้เจ้าเทคโนโลยี เอ ไอ นี้จะเข้ามามีส่วนเกี่ยวข้องกับความสำเร็จในชีวิตคุณอย่างครบมิติได้ทุก บทที่สองก็จะขยายความเพิ่มเติมว่าแล้วมีปัจจัยอะไรบ้างล่ะที่จะนำเราไปสู่ความสำเร็จตามนิยามของบทแรก เป็นไปได้หรือไม่ที่เราจะประสบความสำเร็จอย่างครบบริบูรณ์ล้นเหลือในทุกมิติของชีวิตคำตอบก็อยู่ในบทที่สองนี้นะครับ บทที่สามแล้วจะเป็นไปได้หรือไม่ที่เราจะบรรลุความสำเร็จทุกมิติในชีวิตพร้อมๆไปกับการมีความสุขในทุกมิติของชีวิตด้วยเช่นกัน ถ้าเป็นไปได้จะต้องทำอะไรและทำอย่างไรคำตอบก็อยู่ในบทที่สามนี้นะครับ บทที่สี่ คราวนี้ก็มาพูดถึงว่าเจ้าเทคโนโลยี เอ ไอ คืออะไร เอ ไอ จะเป็นเครื่องมือช่วยให้เราบรรลุความสำเร็จทุกด้านของชีวิตพร้อมๆไปกับมีความสุขในทุกมิติของชีวิตด้วยได้อย่างไรจะเป็นไปได้หรือและจะเป็นไปได้อย่างไรก็อยู่ในบทที่สี่นะครับ บทที่ห้าเจาะลึกเข้าไปอีกมิติหนึ่งก็คือเอ่อเราจะใช้ เอ ไอ ช่วยพัฒนาศักยภาพของตัวเราได้อย่างไรศักยภาพด้านใดบ้างที่เราจะต้องพัฒนา upskill มิฉะนั้นเราจะตกเทรนด์และถูกทิ้งไว้ข้างหลัง มีคำกล่าวว่า เอ ไอ ไม่ได้มาแย่งงานคนนะครับแต่ถ้าใครไม่รู้วิธีใช้ เอ ไอ คนนั้นก็จะถูกแย่งงานนะครับ บทที่หก เราก็จะเจาะลึกเข้าไปในอีกมิติหนึ่งก็คือเราจะใช้ เอ ไอ ช่วยในการประกอบอาชีพการงานหรือทำธุรกิจในอาชีพอะไรได้บ้างและช่วยให้ประสบความสำเร็จทางธุรกิจได้อย่างไร ไม่ว่าจะเป็นการแสวงหาโอกาสใหม่ๆทางธุรกิจการงานการวิจัยวางแผนการตลาดการขายการผลิตการบริการบัญชีการเงินหรือบริหารบุคลากรคุณสามารถใช้ เอ ไอ ช่วยได้ในทุกองค์ประกอบทางธุรกิจเลยนะครับ สำหรับด้านการตลาดและขายออนไลน์ก็จะแยกไปอยู่ในหลักสูตร B ซึ่ง จะมีคุณแพรเป็นผู้สอนนะครับ บทที่ เจ็ด ก็จะเจาะลึกเข้าไปในมิติอีกมิติหนึ่งของชีวิตเรา คือเราจะประยุกต์ใช้ เอ ไอ ช่วยให้เรามีอิสรภาพทางการเงิน และร่ำรวยมั่งคั่งขึ้นมาได้หรือไม่อย่างไร ก็เป็นเรื่องการบริหารการเงินนะครับ ซึ่งในบทที่ หก และบทที่ เจ็ด นี้สำคัญเพราะว่าไม่เพียงเราจะกอบกู้ฐานะของเราให้ดีขึ้น มีคุณภาพชีวิตดีขึ้นเท่านั้น แต่เรายังเอาความรู้และทักษะนี้ไปช่วยคนพิการ ช่วยเกษตรกรรากหญ้า ช่วยคนยากจนด้อยโอกาสในสังคมได้อีกด้วยนะครับ ตามเป้าหมายของพันธกิจที่เรากำลังทำอยู่นะครับ บทที่ แปด ก็จะเจาะลึกเข้าไปในอีกมิติหนึ่งก็คือจะใช้ เอ ไอ ช่วยดูแลสุขภาพกายและสุขภาพจิตของคุณได้อย่างไร ตรงนี้ก็มีความสำคัญมากนะครับ ถ้าการงานการเงินดีมั่งคั่งร่ำรวย แต่สุขภาพย่ำแย่ เจ็บป่วยออดออดแอดแอดต้องนอนป่วยติดเตียง เงินทองมากมายก็ไม่มีประโยชน์เลยจริงไหมครับ บทที่ เก้า ก็จะเจาะลึกเข้าไปในอีกมิติหนึ่งของชีวิต ก็คือจะใช้ เอ ไอ ช่วยให้สปิริตจิตวิญญาณของคุณมีความสัมพันธ์สนิทสนมกับพระเจ้าได้อย่างไร บทนี้ก็เหมาะสำหรับคริสเตียนผู้เชื่อศรัทธาในพระเจ้า ทุกคนไม่ควรจะพลาดนะครับ เพราะเจ้า เอ ไอ สามารถช่วยคุณได้อย่างคาดไม่ถึงเลยนะครับ อย่างไรก็ตาม เอ ไอ ก็เป็นเพียงส่วนเสริมนะครับ แต่ว่าส่วนสำคัญก็คือยังไงคุณก็ยังจะต้องมีความสัมพันธ์ที่สนิทสนมกับพระวิญญาณของพระเจ้าที่ประทับอยู่ในตัวคุณด้วยนะครับ สำหรับบทที่สิบ บทที่สิบนี้ก็จะเจาะลึกเข้าไปในอีกมิติหนึ่งก็คือ เราจะใช้ เอ ไอ ช่วยหาคู่ครองได้หรือไม่ เมื่อหาคู่ครองที่เหมาะสมกับเราได้แล้ว เราจะใช้ เอ ไอ ช่วยให้เราสร้างชีวิตสมรสและชีวิตครอบครัวที่ดียอดเยี่ยมได้อย่างไร ถึงตรงนี้คนโสดหลายคนคงอยากจะกระโดดมาเรียนบทนี้นะครับ แต่ขอให้ช้าๆใจเย็นๆไว้ก่อน ให้ไล่ตั้งแต่บทแรกมาเรื่อยๆแล้วค่อยมาถึงบทนี้นะครับ เพราะถ้าตัวคุณเองยังไม่ได้มีชีวิตที่มั่นคง ยังเอาตัวตัวเองไม่ค่อยรอด คุณก็ไม่สามารถจะทำให้คู่ครองของคุณมีความสุขไปด้วยกันกับคุณ จริงไหมครับพี่น้อง สำหรับบทที่ สิบเอ็ด ก็จะเจาะลึกเข้าไปอีกมิติหนึ่งก็คือ จะใช้ เอ ไอ ช่วยในการรับใช้สังคม ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ที่ทุกข์ยากลำบากกว่าคุณได้อย่างไร ตรงนี้เป็นการขยายขอบเขตชีวิตคุณออกไป แตะผู้คนในวงกว้างมากขึ้นแล้วนะครับ คัมภีร์ไบเบิลสอนไว้ว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ เมื่อคุณได้เชี่ยวชาญการใช้ เอ ไอ แล้ว ก็ขอให้นำไปช่วยเหลือคนด้อยโอกาสในสังคมด้วยนะครับ ก็จะทำให้คุณมีความสุขใจจากการได้เป็นผู้ให้ช่วยเหลือแบ่งปันส่งต่อความสุขให้แก่คนอื่น ซึ่งนี่ก็เป็นเป้าหมายของกิจการเพื่อสังคม Thai Locally นะครับ ซึ่งเราก็จะส่งต่อความสุขไปยังพี่น้องชุมชนคนพิการ และเกษตรกรรากหญ้าในชนบททั่วไทยนะครับ สำหรับบทที่ สิบสอง ก็จะเจาะลึกเข้าไปในอีกมิติก็คือ จะใช้ เอ ไอ ช่วยในด้านการรับใช้พระเจ้า แบ่งปันพระคุณความรักของพระเจ้าต่อชาวโลกได้อย่างไรบ้าง ซึ่งก็เป็นเป้าหมายหนึ่งของพันธกิจ Big Miracle ที่เราอยากจะเห็นชาวไทยใน แปดหมื่น ชุมชน ได้รับการไถ่บาปโดยพระเยซู และอาณาจักรของพระเจ้าก็จะได้มาตั้งอยู่ในประเทศไทยทั่วทุกชุมชนนะครับ พี่น้องที่รักครับเทคโนโลยี เอ ไอ เป็นเรื่องที่สนุกตื่นเต้นน่าติดตามนะครับ ไม่ได้ยุ่งยากซับซ้อนอะไรมากมายเลย แค่คุณเล่นไลน์เล่นเฟซเป็น คุณก็ใช้ เอ ไอ ได้แล้วนะครับ ถ้าคุณเรียนรู้ตามหลักสูตร A และหลักสูตร B นี้ไปเรื่อยๆ คุณก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญได้นะครับ และเจ้า เอ ไอ นี่ก็ฉลาดมากขึ้นเรื่อยๆ ทุกๆปี ตอนนี้ เอ ไอ สามารถเข้าใจภาษาไทยได้แทบจะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ดังนั้นคุณไม่ต้องกังวลเรื่องภาษานะครับ ส่วนค่าใช้จ่ายก็มีเวอร์ชั่นฟรีให้ทดลองใช้มากมายหลายค่าย ซึ่งบางทีเวอร์ชั่นฟรีก็เพียงพอแล้วสำหรับชีวิตประจำวันของคุณนะครับ ผมเองก็ใช้เวอร์ชั่นฟรีอยู่ในหลายๆค่ายนะครับประกอบกัน แต่ถ้าคุณจะใช้อย่างหนักๆแบบมืออาชีพ ก็ค่อยอัปเกรดจ่ายเป็นรายเดือน เดือนหนึ่งก็ประมาณเจ็ดร้อยกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ เปรียบเสมือนคุณก็ได้เปลี่ยนจากขี่จักรยานเป็นขับรถเก๋งในราคาค่าเช่ารถเก๋งเพียงเดือนละเจ็ดร้อยกว่าบาทเท่านั้น ถ้าคุณยังไม่ได้ลงทะเบียนเรียนคอร์สนี้ฟรี ก็ให้แอดไลน์ทักมานะครับ จะส่งลิงก์แบบฟอร์มลงทะเบียนออนไลน์ไปให้ เมื่อลงทะเบียนแล้วก็จะได้รับเชิญเข้ากลุ่มไลน์เพื่อตอบปัญหาต่างๆได้ แอดไลน์ได้ที่ ไลน์ ไอ ดี big big สี่เจ็ดเจ็ด big big สี่เจ็ดเจ็ด และถ้าคุณเรียนแล้วคุณต้องการฝึกฝนทักษะการใช้ เอ ไอ กับการทำการตลาดและขายสินค้าจริงๆ คุณก็สามารถสมัครเข้าร่วมทีมอาสาสมัครของกิจการเพื่อสังคม Thai Locally เพื่อพัฒนาทักษะนำสิ่งที่ได้เรียนรู้มาทดลองเวิร์กช็อปทำจริงๆเลย ด้วยการช่วยทำการตลาดและขายสินค้าออนไลน์ให้แก่ชุมชนคนพิการ ชุมชนท่องเที่ยวโอท็อปและชุมชนชาวโอท็อปทั่วประเทศได้นะครับ ซึ่งคุณจะสามารถมีรายได้อีกด้วยจากการร่วมทีมให้บริการการตลาดออนไลน์ แก่ผู้ประกอบการ เอส เอ็ม อี ในทั่วประเทศ ถ้าสนใจสมัครร่วมอาสาสมัครก็แอดไลน์ทักมาได้เช่นกันที่ ไลน์ ไอ ดี เดียวกันคือ big big สี่เจ็ดเจ็ด big big สี่เจ็ดเจ็ด นะครับ ถ้าคุณเป็นคริสเตียนหรือเป็นผู้รับใช้พระเจ้า และสนใจเข้าร่วมนิมิตกับพันธกิจ Big Miracle เพื่อมีส่วนรับใช้พระเจ้านำข่าวประเสริฐไปถึงทุกๆชุมชนในจังหวัดของคุณ ก็แอดไลน์มาได้เช่นกันที่ ไลน์ ไอ ดี big big สี่เจ็ดเจ็ด แจ้งความประสงค์มาว่าต้องการมีส่วนรับใช้พระเจ้า ผมก็จะส่งลิงก์แบบฟอร์มออนไลน์ไปให้ลงทะเบียนและเชิญเข้าร่วมกลุ่มพันธกิจนะครับ เอาละครับพี่น้องในคลิปถัดไปเราก็จะมาเริ่มสตาร์ทเรียนรู้เรื่องใหม่ๆด้วยกันในบทแรกเลยนะครับ เมื่อผมได้อัปโหลดคลิปใหม่ๆเมื่อไหร่ ผมกับคุณแพรด้วยนะครับ ก็จะแจ้งไปยังกลุ่มไลน์สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้แล้วนะครับ อย่าพลาดติดตามไปจนจบนะครับ แล้วคุณก็จะกลายเป็นผู้เชี่ยวชาญ เอ ไอ ที่จะทำให้ชีวิตคุณประสบความสำเร็จครบบริบูรณ์ทุกมิติ และยังล้นเหลือไปช่วยคนอื่นที่ด้อยโอกาสกว่าคุณอีกด้วยนะครับ ถ้าคุณชื่นชอบในหลักสูตร A และหลักสูตร B ก็อย่าลืมแชร์บอกต่อๆกันไปด้วยนะครับ ขอพระเจ้าอวยพรครับ